ทำเมนูผัดซีอิ๊วทะเลน่ากินน่ากินอร่อยอร่อยกันนะครับ เส้นไม่ติดกันเหนียวนุ่มผักคะน้าก็กรอบกำลังดีครับ มาทำกันครับ เรามาทำซอสผัดกันก่อนเลยนะครับ ก็เป็นซอสหอยนางรมครับ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ เราจะคนทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันเป็นน้ำซอสผัดเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยครับ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากับเส้นใหญ่ให้หมดเลยนะครับ เส้นใหญ่ก็จะเปลี่ยนสีไปเลยนะครับ เวลาผัดก็จะได้ง่ายขึ้นแล้วครับ แล้วเวลาซื้อเส้นใหญ่ก็บอกเขาว่าเส้นใหญ่ที่ทำจากแป้งข้าวเจ้านะครับ เส้นเขาจะเหนียวหนึบ ขยำจนได้ที่แล้วครับ แล้วก็มาตั้งกระทะเลยครับ ใส่กระเทียมสับลงไปผัดก่อนครับ ตามด้วยไข่ไก่ลงไปอีก 2-3 ฟองครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับจะเอากี่ฟองก็ เมื่อไข่เขาเซ็ตตัวเราก็ตีๆให้แตกออกนะครับ ให้สุกให้ทั่วกันให้หมดเลยครับ ใส่ปลาหมึกลงไปผัดต่อเลยครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งครับ เนื้อสัตว์แป๊บเดียวก็สุกแล้วล่ะครับ เราก็ตามด้วยผักคะน้าลงไปเลยครับ คราวนี้ก็ผัดผักคะน้าให้โดนความร้อนให้สุกกันให้หมดเลยครับ ผักคะน้าเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เชฟก็จะใส่เส้นที่เราใส่น้ำซอสผัดลงไปเนี่ยครับ ลงไปผัดต่อเลยครับ ผัดจนเส้นใหญ่เริ่มสุกแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะเร่งไฟแรงขึ้นเลยนะครับ ใครสะบัดกระทะได้ก็สะบัดตอนนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ผัดเร็วๆเอานะครับ ผัดทุกอย่างให้สุกให้หมดเลยนะครับ เส้นเขาก็จะเหนียวนุ่ม แล้วก็ผักก็กรอบกำลังดีนะครับ ลองทำกันดูนะครับ เทคนิคนี้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนก่อนนะครับ จะผัดง่ายอย่างที่เชฟทำเลยแหละครับ